นี่เนาะออ,ออกมาแล้วงัออ้นละเอาไปก้อยกระแสบต้มจำแจวนะยางกินนะคิดต้มดยสิก้อยเดี๋ยวบ่งคิดเบ่งแรลงก่อนอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเดอ้อ มือนาบระคำมิีภาพอี่ยกับทักทายสะบายดีพี่น้องผมป่ายมอ,อสุขูสุคนเนาะื้นนี้พบกับบระคำสิเก้าเส้นเดิมพี่น้องเอ้ยื้นนี้มาให้มาหน้าคือเก้าจะเาเปิดเผาหน้าเด้อพี่น้องเด้อื้นนี้มาเห็นงูเขาไม่เห็นงูเขาฮู้พี่น้องเลยนี่มาเบิ่งนกันเนาะหางนี่หางมันลราชิงใหญ่เ่ยใด้พี่น้องพรีผู้้าย่างมาหันลอยมาแตนน้องนีงน่นาะ ชัดบูดบูดมาอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อว่าคลิปน่าจะเฮ็ดคลิปอยงังต่อไปมาชมวันนี้<อ>คืองูฉิงเนาะหางหางยาวๆไปมาตามรูนตามเส้นเหกัน,ดนเด้พเอ,พเเอพี่น้องเด้อเนาะงูมันสีเฮางูมันเฮาดูหางใหญ่เตอรพี่น้องเอ,อ้ยงูฉิงเนาะโ่เคครับมันฉุกใช้ลงมาหากินเครดท์ทีนี้เนาะ

อ <c ười> <i được> <laughs> ้าวต้อ้ย no. ้อยโอ้ย no. ย้อยเนาะอ้อกมาแล้วงั้นละพี่ว่านึ่งว่านึ่งพี่น้องงูสิง เลื้องเติบนี่นี่เขาหู้ด้ยหรอตัเขาหู้กระปูพี่น้องไอ้ทเอาไปกอยกระเสบตรงจำแจ้วนะปี๋เอาไปทำการเกษตยางกินนะต้มหรือสิก้เอิ่งคิดิรงแมลงก่อน อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเดอ้อมื่อนาประคำสิพาไปหายอย่างมือ่อตัวหมานแล้วพี่น้องใบงู <c oughs> อ๋อเจิงๆพี่น้องเอู้ยเอาเบิ้ลกระคักกระพี่น้องประคำพยานงูเด้อพี่น้องเดอ้อ

ตัวสีเหลืองเท่มอย่างนี้นี่โค่นไว้แล้วนี่นนนนนนน พุดิเช็บพุดิเช็บต้มต้มเดี๋ยวชิว่าว่าหนึ่งพรีโอ้หมาแล้วเล่นมาเขาหูเนาโอ้ย

เคยกินนี่เนาะมาเด้อมาเด้อนีอล oh, ังกินเฮ็ดต้มกินเนาะปกาพี่น้องอะไรพวกเนี่นี่มันทั้งงมดได้ใส่ตันเลยนี่นะปาก็มันนี่พี่น้องเอ้งูยำนี่นั่นอ่ะเบิรงดเมื่อกี้น้องนี่นี่ โอยมันทั้งนั้นนี่ใส่บมีครีเลยมีกระตับมันโอ้ยตมมัดนี่เลยบ้านน้องเอ้ยยอดชุดยอดก็นี่พี่น้องกายจะเต็มตมแล้ววันนี้ตมทักตัวแล้วแต่น้องนี่เอามาเบิ้งเบิ้งน้ำก็มังเดือดพีเนาะอ๋อเบิ้งเนี่ยเครื่องมันทั้งหมดนี่ไทรโบมีฮอทคีเลยน้องเนี่ยมีไทรตันมัน ยอดยอดพี่น้องเอ้ยนี่เบอร์มแม่นโอ้ยตัเป็นโตนะเช็คเลยเช็คเลย <Okay. S 2> มาพี่น้องมาี่กำลังเฮ็ดกินอยู่พี่น้อ,อ,นองเอ้ยโตมแล้วนี่ชิมาเป็นตตน,นี่นี่นาะแกกินกับข้าวเหนียวเนาะ แค่แค่หรงนนองมกําลังหอนอยู <IS TS> ่ <speaking in here> ี่น้อนเลยปวดจอดจอดอย่งยัดยัดติดหอนถูดถูดมาเดี๋ยวนี้กินนอนเด้อาชมตัดตัดไม่ตัดไม่ตัดนี่ตัด